โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมจะมาลองเล่นเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Disney Pixel RPG เกมแนวจัดทีมตะลุยด่านมาในธีมของการ์ตูนในวัยเด็กอย่างดิสนีย์ซึ่งเขาจะขนมากันทั้งเครือเลยนะ ไม่ได้จำกัดแค่มิกกี้เมาส์อย่างเดียว พวกเกมหรือว่าการ์ตูนในเครือดิสนีย์เนี่ยก็จะตามมาเรื่อยๆเลย ตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็จะเป็นการเล่นเก็บสะสมตัวละคร แล้วก็วันนี้จะเป็นวันเปิดวันแรกเนาะ ยังไม่ได้มีโค้ดอะไร ส่วนรูปแบบการเล่นจะเป็นยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ
ผมขอแนะนำแอปดีๆที่เหมาะสำหรับชาวเกมเมอร์ UgPhone บริการคลาวด์โฟนราคาถูกและมาแรงที่สุดในตอนนี้ หมดปัญหาเรื่องเปลืองไฟ CPU ร้อน แบตเสื่อม สเปคเครื่องต่ำ เราสามารถเปิดเกมฟาร์มไอเทมทิ้งไว้ได้ยาวๆ ถึงแม้จะปิดแอปไป เกมที่เล่นไว้ก็คงอยู่เหมือนเดิม นอกจากนี้ UgPhone ยังเปิดได้หลายจอ แถมมีให้ใช้งานได้หลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Android iOS PC และบนเว็บไซต์ ทั้งหมดที่พูดมานี้จ่ายค่าบริการขั้นต่ำเพียง 10 บาทต่อวัน สำหรับใครที่สนใจ สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือจะใส่โค้ดเพื่อรับเพชรไปใช้ลดราคาได้ครั้งละ 20 บาทเลยทีเดียว
เขาจะให้เราเลือกภาษาก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่มีภาษาไทยนะ แต่ว่าเรื่องของ region หรือว่าตัว ภูมิภาคที่เราอยู่เนี่ยเขาจะมีภาษาไทยให้เลือกด้วยนะครับ ก็ให้เลือกเป็นภาษาไทยไป จากนั้นมาเขาจะให้เราใส่ตัว Google หรือว่าล็อกอินตัว Apple แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่อยากล็อกอินก็กด maybe later ได้ มีดาวน์โหลดนิดหน่อย เมื่อกี้ก็ดาวน์โหลดไปแล้วนะ มีการอัปเดตปรับปรุงเรื่อยๆนะ พอดีว่าตอนนี้มันเปิดวันแรกแล้วคนเข้าเล่นเยอะมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าตอนเย็นกับตอนค่ำเนี่ยคนจะเยอะกว่านี้หรือเปล่านะ นี่จะเป็นหน้าต่างจัดการตัวละครแต่งตัวละครเนาะ อันแรกก็จะเป็น skin หรือว่าสีผิว ก็แต่งตามที่เราชอบ ต่อมาก็จะเป็นดวงตา เห็นไหมมันจะเป็นสไตล์พิกเซลหมดเลยนะ มีดวงตาหัวใจด้วย มีดวงตามุ่งมั่น มีดวงตาปกติ แล้วก็จะมีสีด้วยลืมบอกไปนี่มีสีให้เราเลือก ใครชอบเบียวๆก็เอาเป็นตาสีแดง อย่างผมเนี่ยชอบตาสีแดง แล้วก็ทรงผมก็มีประมาณนี้ เหมือนจะไม่มีเพศปะ ก็น่าจะเปลี่ยนเพศตามทรงผมเลยนะครับ โอเค ก็เลือกเป็นผมสั้นไป เอาเป็นผมสีขาวแล้วกัน มีไหม ผมขาวตาแดง ตามสไตล์คนเบียว ต่อไปก็เป็นตัวชุดนะครับ ให้เราเลือกชุดที่เราต้องการ นี่มีหลายธีมมาก ธีมผู้กล้า ธีม การ์ตูนนิทานสมัยตอนสโนไวท์ธีมยุคอนาคตนะครับ เลือกตามแบบที่เราชอบได้เลย อย่างผมเนี่ยจะชอบชุดนี้เป็นพิเศษนะ ผมก็เลือกชุดนี้ไป แล้วก็ใส่ชื่อของเราที่เราต้องการ เอาชื่อนี้ดีกว่า ลองนามปากกาใหม่ซะหน่อย มี API error อย่างที่บอกไปนะ คนมันเล่นเยอะ ถ้าขึ้น error บ่อยๆนะ ก็อาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะ วันนี้ เห็นเขาประกาศในเพจแล้วว่าจะปรับปรุงด้วยนะครับ โอเค เราก็ skip ไปเลยนะครับ บทต่างๆ skipping skipping ไปเลย ไป skip เรื่อยๆ เนื้อเรื่อง skip ไป เนื้อเรื่องเยอะเหมือนกันนะเนี่ย skip มา โอ้เขาไม่มี skip ทีเดียวเนาะ นี่กด skip จนมาแล้ว เริ่ม battle นะครับ ก็กด go ไป โอเค ต่อสู้ ต่อสู้ auto เลย ด้านล่างมี SP ด้วย ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของตัว mana ที่เอาไว้ใช้ action ตัวละครนะครับ auto ได้เลยไหม auto ไม่ได้อะกด อ๋อเขาให้เราเลือกตัวละครแล้วก็เลือก skill นะ Defense กดใช้ skill นะครับ Defense อ๋อ มันเป็นแนว Turn Based ก็คือ ถ้าเราเลือก Defense ใน turn ของเราก็คือ เวลาศัตรูโจมตีมา ศัตรูมันก็จะตีเราได้ damage น้อยลง ถูกไหมโอเค กดที่ตัวละครนะ รูปนี้น่าจะเป็น skill แล้ว Now his skill เป็นการป้อนคำสั่งให้ตัวละครถูกไหมว่าตัวละครจะทำอะไร อย่างเช่นเราป้อนคำสั่งให้ตัวละครเราตัวหนึ่งใช้ skill อีก2ตัวโจมตี แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมี auto ก็คงจะเปิดใช้ auto แหละ มี skill point บอก ตอนนี้เราเหลืออยู่ 75 จากการใช้ของตัวเจ้ามิกกี้นักแดนนะครับ กด go อ๋อ กดเลือกตัวละครแล้วกด go ก็คือตัวละครทุกตัวเราเนี่ยจะโจมตีไปที่ตัวนั้นทันทีเลย ต่อไปครับ เราสามารถเลือกให้ตัวนี้ใช้ skill ได้ไหมนี่เลือกใส่หมดเลยแล้วก็ปึ๊บ go ไปเลยครับ มี speed ด้วยนะข้างบน แต่ว่ายังเปิดไม่ได้ใน tutorial กดแต่ damage น้อยมากเลย ใช้งาน Miracle คืออะไร Miracle Action แท็บ Battle เวลาที่ Miracle Action เต็ม เวลากด กดแล้วจะมี โอ้ มีบัฟลอยขึ้นฟ้า เป็นแสงดาวประกายลงมา โจมตีใส่ศัตรู อ๋อ อารมณ์เป็นเหมือนอันติประจำตัวของเราใช่นะ โอเค Victory หาย skip ไปครับ เอาให้เราเพิ่มตัวละครนะ โดยการไปกดกาชาแท็บ กาชาไอคอนนะ เปิดมาก็ให้เริ่มกาชากันเลยนะฮะ แล้วก็กดกาชาครั้งแรก ฟรีนะครับ 10 โปรกาชาฟรีอันนี้จะเป็นหน้ากาชาของเกมนี้นะ ยิงสัญญาณจานดาวเทียมขึ้นไปบนอวกาศ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เหมือนว่าเกมนี้จะ สูงสุดตัวละครตอนนี้อยู่ที่3ดาวนะครับ ได้เป็นตัวอะไรไหนดูสิ ได้เป็นมู่หลานนะ แล้วก็มีพัวเกนด้วย กาชาปุ๊บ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  feature tutorial only โอเค โอ้แสดงว่าสุ่มได้เรื่อยๆอย่างที่เขา พูดกันจริงๆถูกไหม อันนี้ได้เป็นราพันเซล ราพันเซลทำอะไรได้เราดูได้ไหม Restore 40 of max HP to allies ก็คือ จะฮิลปาร์ตี้เราอ๋อ แล้วก็ มีการรักษาโน่นนั่นนี่ว่ากันไป ก็ดีนะ เราเอาตัวนี้เลยก็ได้นะ ถ้าใครไม่พอใจก็สามารถสุ่มอีกครั้งได้ หมายความว่า 10 roll แรกเนี่ยฟรีนะครับทุกคน เราต้องดูทีว่าตัวละครที่เราได้มาเนี่ยเราต้องการไหมอย่างเช่นผมต้องการราพันเซลผมก็กด confirm ได้เลย ถ้าใครยังไม่พอใจก็กด pull again อีกได้นะ Process ก็คือตกลงว่าเราจะเอากาชานี้ แล้วก็มาที่ editing party ก็คือจัดทีม เลือกตัวนะครับ ตัวแรกเอาเป็น เจ้ากระรอก edit all ตัวที่ 3 4 5 โอเค เรียงลำดับไป 1ตัวละครสามารถใส่ได้5เอ้ยไม่ใช่1ตัวละคร1ทีมสามารถใส่ได้5ตัวละคร แล้วก็จะมี Miracle Action ด้วยก็คือถ้าไม่ตาย หมายความว่าถ้าไม่ตายเราเนี่ยน่าจะสามารถเลือกได้ด้วยนะ นี่เป็น Magic Gate Magic Gate น่าจะเป็นการตะลุยด่านนะครับ นี่เป็นไง ตะลุยด่าน มีการสตาร์ทแล้วเสียค่าพลังงาน 5 หน่วย โอเค auto มาแล้ว สามารถที่จะเปิดใช้งาน auto ได้เลย ไปครับ จะมี auto ให้เราดูด้วยนะ ใช้อะไรบ้าง ง่ายๆครับ ชิวๆเกมมี auto เล่นเพลินๆจบด่านได้เป็นอัปเกรดพิกเซลมา อันนั้นน่าจะเป็นการ ที่เอาไว้อัพเวลตัวละครเนาะ โอเคแล้วเรื่อง skip แล้วเมื่อกี้เจอปีเตอร์แพนด้วย มาทุกตัวละครดิสนีย์เลยนะ เรียกว่าใครเป็นแฟนๆดิสนีย์เนี่ยน่าจะชอบเกมนี้นะ เพราะว่าเจอเกือบแทบทุกตัวละครเลย โอเค ต่อไปเขาให้เลือก character ให้เลือกอัปเกรด โอเค เราเอาลาพันเซลก่อนเลย อัปเกรด level up โอเค Ready Adventure โอเคไป ให้ผจญภัยต่อใช่นะ มีการ login รายวันครับ แจกของ มีการแจก skin ด้วยนะ skin ที่เอาไว้ใส่ตัวละครเรานั่นแหละครับ มี login bonus น่าจะอิสระแล้ว คราวนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูไปทีละจุดกัน กระดิ่งนี่คืออะไร กระดิ่งนี่เหมือนกับช่องจดหมายเนาะ เอาไว้รับข่าวสารแล้วก็เอาไว้รับจดหมาย Important มี Pick Up ตัวละครใหม่นะ ออโรรานะ เป็นเจ้าหญิงออโรรา แล้วก็ตัวละครใหม่นะ Maleficent นี่น่าจะมาจากซีรีส์เจ้าหญิงนิทราหมดเลยปะ สองตัวละครนี้ ออโรรากับ Maleficent อ๋อไม่ใช่ เมื่อกี้เป็นกระดิ่งแต่อันนี้เป็นจดหมายโอเคผม พูดผิด เมื่อกี้ข้างๆกันอ่ะ ด้านบนคือกระดิ่งคือแจ้งเตือนอย่างเดียว จดหมายกับกระดิ่งคือแยกกันนะครับ โอเค กดเคมอไปเลย มี message ด้วยนะ ต่อมารูป สมุดอันนี้ก็คือ quest นะ มี quest daily ทำเสร็จแล้วมารับของได้ มี quest หลัก quest daily ถัดลงมาก็จะเป็นรูปร้านค้ากับบัตรเครดิต อันนี้ก็จะเป็นการเติมเงินนะครับ ขั้นต่ำสุดคือ 39 บาทได้ 170 คริสตัลนะ แล้วก็มี Battle Pass หรือเปล่า มี Pass Daily Login 149 บาทก็ถือว่าไม่แพงนะ แล้วก็หัวใจยังไม่ปลด Unlock following another กาชา ไหนดูซิกดกาชาได้อีกไหม กาชา มีตู้ rate 2 ตู้ราพันเซลกับมาเลฟิเซนต์อันนี้คือตู้ธรรมดาการันตี 2 ดาว เห็นเขาบอกว่าออโรราเนี่ยเป็นตัว damage เดี่ยว ส่วนมาเลฟิเซนต์เนี่ยเป็นตัว damage หมู่นะครับ ผมจะเลือกเป็นออโรราแล้วกันจะได้เป็นทีมเจ้าหญิงนะ ก็ 1 ครั้งต่อวันสามารถที่จะใช้หินแดงกด สุ่มได้นะ ใช้ 3,000 เพชรฟ้าในการกดเนาะ โอเค ไปเลย มาครับ จะได้ ออโรราไหม ได้ทีมเจ้าหญิงไหม เฮ้ย เฮ้ย เป็นสีรุ้ง โอเค อุ้ย เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้ปะ มันต้องเป็นสีทองอ่ะ อันนี้ไม่ได้เป็นสีทอง น่าจะเกลือนะครับอันนี้ โอ้ จบเลย เรากดได้อีกรอบนึงนะ มีตู้นี้ rate กาชามีไหม info อันนี้เป็นข้อมูลตัวละครเนาะ character info ก็คือตัวละคร เรื่องของ character นู่นนั่นนี่ Memory Shop ก็คือเอาเกลือมาแลกของได้ Exchange Shop ก็ เหมือนเราแต้มมาแลกเหรอ โอเค กดอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันไป เป็นสีรุ้งนึกว่าได้ไม่ได้แฮะ โอ้รอบนี้ก็เกลืออีกแล้วครับ มีแบบว่านี่ไหมเฮ้ย มีนี่ด้วย มีประกายด้วย เขาเรียกว่าอะไร มีช็อตด้วยนะครับ ได้เป็น robot เบแม็กมา โอเค ได้รุดเลดนะครับ เป็นเจ้าตัวหุ่นกระป๋องจาก เรื่องอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว แต่เรื่องนั้นสมัยเด็กๆคนน่าจะชอบเยอะ แล้วก็ได้แต้มมา ได้10แต้มมา หมายความว่าถ้าเราจะแลกเราต้องสุ่ม50ครั้งและแลกตัวหนึ่งถูกไหม อันนี้การันตีเลยปะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนระบบ HoYoverse หรือเปล่าที่เป็น การันตีแบบว่า การันตีที่ว่าเก็บไว้ <coughs> สมครบปุ๊บมีหลุดไม่มีหลุดอะไรเงี้ย มี Dating Party จัดทีมใหม่ กด Edit All Confirm เปลี่ยนเอาเจ้า robot มา robot นี้น่าจะเป็นแท้งไหม ดูได้ไหม ว่าเป็น สายอะไร โอ้เป็นสาย heal เหมือนกันเหรอ ตัวละครทีมผมมีสาย heal 2ตัวแล้วปะโถ โอ้ my แล้วที่ตกใจตัวละครที่อยู่ตรงนี้คืออะไร เราสามารถไปคุยได้ใช่ไหม เราสามารถไปคุยกับตัวละครที่ตกใจได้ แล้วเหมือนจะได้แต้มด้วยนะ explore level ก็คือแต้มสำรวจเหรอ เหมือนได้แต้มสำรวจในการเข้าไปคุยกับตัวละครตามแมป โอ้ มีกล่องด้วย คุยให้หมด มินนี่ หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปตะลุยด่านต่อ เมจิกเกตต่อ เหมือนจะไม่มีดาวเหรอเกมนี้ ไม่มีดาวก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องทำตามเงื่อนไขขนาดนั้น ขอแค่ผ่านอย่างเดียวตัวละครจะตัวเย่กี่ตัวก็ไม่เป็นไร อันนี้คือการกด auto สินะ เข้าใจแล้ว ถ้าเรากดให้มันเป็นสีคือเรา auto ที่จะใช้ skill นั้น แต่ถ้าเราให้มันเป็นขาวดำก็คือเราจะไม่ทำ skill นั้นนะครับ นี่ อย่างเช่น auto โจมตีอย่างเดียว ไม่ auto ใช้เกราะ ไม่ auto ใช้ skill อะไรเงี้ย ปรับเปลี่ยนได้ โอเค กด next ไม่มีดาวจริงด้วย โอ้ ดีจัง ไม่มีดาว ผมชอบเกมที่ไม่มีดาว เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องคิดมากเวลาเล่น ขอแค่ผ่านอย่างเดียว เอาแค่ผ่านอย่างเดียวนะ คูณ2ได้แล้ว โอเค มา ปรับเป็นคูณ2เลย มีการซูมด้วยนะเวลาโจมตี โอ้ แล้วมิกกี้ผมอย่างเข้มเลย ฟาดทีทะลุ ลาพันเซลก็เหมือนจะเป็นสายยืนหน้านะ ดูจากที่นางถือกระทะ <laughs> ไม่น่าจะเป็นสายที่เอาไว้แบบว่ายืนหลังอย่างเดียวนะครับ น่าจะเป็นสายยืนหน้าเลยแหละ ลาพันเซลเนี่ย ไปฮะ battle ต่อ มิกกี้ทุบไป แล้วก็จะมี wave ด้วยนะ ด้านซ้ายบนจะมีบอกว่าด่านนี้มีกี่ wave มี2 wave 3 wave 1 wave ก็ว่ากันไป ผ่านแล้ว ต่อไปฮะ 1.5 มีโอ้โหด่านหนึ่งก็มีไกลอยู่นะ ด่านหนึ่งนี่เล่นได้ไกลอยู่นะ 1-18 นะที่จะสู้กับบอสได้แล้วก็มีเนื้อเรื่องให้อ่านด้วยนะสำหรับใครที่เก่งภาษาอังกฤษก็ ลองมาอ่านกันได้นะ มีโบนัสสตง stage ด้วย gameplay ก็จะเป็นประมาณนี้ ในหน้านี้ก็มีอะไรบ้าง มี Inventory มีกระเป๋าให้เราดูนะครับ ว่าในกระเป๋าเรามีอะไรเก็บไว้บ้าง Job Center ก็ไปดูแล้ว Quest เนาะ Character Index Index ก็คือสมุดบันทึกตัวละคร ว่าเราเปิดตัวละครอะไรมาแล้วบ้างนะ ปึ๊บปึ๊บมีตัวร้ายบอกแม้กระทั่งตัวร้ายด้วยนะ ว่าตัวร้ายเราเก็บตัวอะไรมาแล้วบ้างนะครับ บอกหมดเลย บัตรเครดิต ซื้อนี้ เท่ากับว่า1 roll เนี่ยก็แพงอยู่นะ 3,000 คริสตัลต่อ10 roll นะครับ แพงอยู่นะ ส่วนรูปตัวละครโปรไฟล์เรามุมซ้ายบนก็กดดูได้ ว่าเราชื่ออะไร มีการแต่ง skin โดยการกดรูปจานสีนะครับ ใส่ skin โปรไฟล์ได้ ใส่ skin background ได้ มีกล่องมีกรอบ ส่วนรูปคนขวาล่างก็จะเป็นการแต่งตัวละครอีกครั้งหนึ่ง มี off มี on ใส่เกราะไม่ใส่เกราะ มี skin โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม Disney Pixel RPG ชอบกันไหมคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับ